เอ๊ะทำไมจู่ๆหน้า Google ถึงเปลี่ยนไปกันนะ ลองกดเข้าไปดูดีกว่า โหวิดีโออะไรเนี่ยอุกกาบาตภูเขาไฟโหผีลอยได้ เฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อน ฮะ อันนี้มันเกมภาคสามไปเล่นภาคสองกับภาคหนึ่งก่อนสิวะ มีภาคสองกับภาคหนึ่งด้วยเหรอ ใช่ฮะ และสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนั่นคือเกมเจ้าแมวร่ายเวทตัวนี้ คือตามธรรมเนียมปกติของ Google เนี่ย เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า Google Doodle เป็นเหมือนเกมที่ผู้พัฒนาฝ่ายของ Google เนี่ย เขาทำขึ้นมาทำในวาระประเพณีต่างๆ อะไรเงี้ย ปกติเนี่ยประเพณีฮาโลวีนเนี่ยผมก็ตามเล่นในเกมแมวร่ายเวทนี้มาโดยตลอดเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้มาถึงภาคที่ สาม แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันนะฮะในวันนี้ทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลย เนื้อเรื่องมันต่อกันนะทุกคน สามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะ เริ่มมาแล้วก็ search นะฮะ Google Doodle อย่างนี้เลย จริงๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนกัน อ่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะฮะ อันนี้คือเกมต่างๆของเขานะ ก็คือมีเกมเล่นแผ่นเสียง มีเกม อันนี้ก็สนุกนะฮะ เป็นมินิเกมต่างๆ อะไรเงี้ย เป็นของช่วงโอลิมปิก เราจะเห็นอันนี้นะฮะ อันนี้คือน้องแมวภาคแรก จะเป็นหน้าตาไอคอนอย่างนี้นะซึ่งอันนี้เขาจะบอกปีสองก็คือปีสองพัน something นะฮะ ส่วนภาคสองเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ จะอยู่ใต้น้ำงั้นเราก็มาเริ่มเล่นภาคแรกกันก่อนเลยนะฮะ ภาคแรกของปีแหละ ไม่บอกด้วย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะภาคแรก ไป อุ้ย ห้องสมุดนะห้องสมุดแห่งหนึ่งเว้นสมุดลอยได้อ้อยหนังสือนี่ว่ะโอ้เพลงเสียงเพลงดังมาก ผีมา ผีหลุดออกมาจากหนังสืออ้อยห้องหนังสือพังหมดเลย ทำไงดี เออจะว่าไปมันเก็บหนังสือทำไมเรียกห้องหนังไม่เรียกว่าห้องหนังสือวะเรียกห้องสมุดทำไมวะมันไม่ได้เป็นสมุดมันเป็นหนังสือ เออจะจำเถอะ <laughs> โอ้ยเสียงเกมดังมาก <laughs> มาถึงนะประมาณนี้โอเคไหมอ่ะก็คือวิธีการสู้กับผีนะฮะ ให้เราขีดเส้นตามที่เขาบอกนะ ผมก็ใช้เมาส์หนูเล่นนะฮะ นี่ขีดเป็นเส้นตรง ตอนนี้เป็นขีดเป็นแนวตั้ง อ่ะมันจะมีหลายแบบนะนั่นคือมีแบบตัว V ขึ้นกับตัว V ลง เรียกว่าอะไรดีลูกศรขึ้นลูกศรลงมีอย่างนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ขีดไป ถ้าเราขีดได้ combo ตรงนี้เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้น เกมนี้มันสามารถแข่งคะแนนกับเพื่อนได้ด้วยนะ คือแบบว่า เราเล่นแล้วก็เก็บคะแนนไปอวดเพื่อนลง Facebook อะไรก็ว่าไปนะฮะ วิธีการเล่นก็ simple แค่นี้เลย แต่ว่ามันสนุกมากเลยนะทุกคน แนะนำให้ลองไปเล่นนะฮะ มาอวดคะแนนกันได้ในคอมเมนต์นะ แล้วก็ขีดขีดไป เจ้าผีร้ายต้องออกไป จะมีดวงวิญญาณนะ ถ้าเราโดนแล้วก็เจ็บนั่นเอง เสียเลือด ภาคแรกก็จะประมาณนี้ ผมเล่นจนชินแล้วอะจริง <laughs> คือแบบมาเล่นบ่อยมากจริงๆนะ ชอบมาก ผมตามตั้งแต่อันนี้มา คือผมตามมาโดยตลอดเลยนะซีรีส์นี้ จนมันมาภาคสามผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นภาคจบหรือเปล่าผมก็เลยมาอัดนะฮะ แต่หวังว่าจะมีภาคต่อนะ คือเกมมันน่ารักมากนะฮะลายเส้นแบบว่าเป็นสีชอล์กอย่างเงี้ย น่ารักสุดๆอ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ มีเทียนหอมห้องสมุดเนาะ มาที่ห้องครัวหรือเปล่า น่าจะเป็นห้องครัวของโรงเรียนเรานะฮะ มาเอาใจช่วยน้องแมวกันนะฮะลายเวท ช่วยเพื่อนๆ เพื่อนๆน้องหายไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้เป็นรูปสายฟ้านะฮะ ขีดแล้วมันจะเป็นสายฟ้าลงมา ก็ มันจะพังแบบ อย่างละตัวนี้เห็นไหมขีดแล้วตรงขีดตรงก็หายไปด้วยเหมือนกันนะฮะ คือตัวสายฟ้าดีมากนะจริงๆ ควรเก็บไว้ใช้นะ เก็บไว้เล่น แล้วก็ต้องขีดให้มันติดต่อกันนิดนึง ผมจะพยายามเล่นให้ gameplay มัน smooth นะฮะ เพื่อที่จะไม่ขัดใจทุกคน เนี่ยมันจะหายไปหมดเลย น่าจะดองตัวสายฟ้าไว้ตามหลักแล้ว แล้วก็ควรขีดให้มันต่อเนื่องนะฮะ ให้มีคอมโบขึ้น เราจะได้คะแนนเยอะๆ อันนี้เป็นบอสนะ ส่วนใหญ่ด่านหนึ่งก็จะมีบอสมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็พูดไปเล่นไปอย่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ยเขาเขาใกล้มา แล้วก็ต้องรีบขีดนะฮะ เอาจริงผมรู้สึกว่าไอ้ตัว V เนี่ย วาดยากมาก ไอ้ตัว V สีเขียวสีอันนี้นะ รู้สึกมันแบบลำบากในการวาด ตุยไปซะ นี่แน่ คือเกมมันน่ารักมาก น่ารักน้อง เดี๋ยวภาคสองภาคสามมันจะเวอร์กว่านี้ มันจะ up scale ขึ้นไปอีก มา อันนี้เป็นห้องแลบหรือเปล่า ห้องทดลองของแบบเออเด็กสายวิทย์อะไรอย่างนี้ แต่นี้ก็คือเป็นโรงเรียนเวทมนต์นะ เราก็คืออยู่ในธีมโรงเรียนเวทมนต์นะฮะวันฮาโลวีน แล้วเป็นแมวดำอ่ะ เออ แล้วปราบผี คือชอบธีมนี้มากนะฮะ เอิม เอิม <laughs> เริ่มเริ่มรั่ว เริ่มรั่ว จริงๆมันน่าจะมีวิธีขีดให้ได้แต้มเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมก็ทำตามแบบของผมแหละ มันก็เลยแบบว่าอันนี้หน่อยคือเราเหมือนต้องดองแล้วก็ ให้มันพร้อมกัน พอเข้าใจ เอ้ย เอ้ย อืม หายไป อ่ะแบบนี้ก็จะคุ้มกว่านะฮะโดนหลายตัว มันจะเล่นไม่ช่ำขนาดนั้น <laughs> แต่กัน คือขีดอะขีดได้ แต่ว่าแบบว่าการเรียงคอมโบอะมันค่อนข้างยากอยู่นะ เรียบร้อยจ้า โอ้ยหายเกลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจ โอ้แล้วเสียงระเบิดมาก <laughs> เสียงกระหน่ำมากเลยเมื่อกี้ ตกใจ อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย บอลเมื่อกี้เป็นมอนะฮะ ตัวนี้เป็น ดาวระบบสุริยะอย่างนี้ ตัวแรกคือตัวอะไรนะ จำหน้ามันไม่ได้ ผีเฉยๆ ไม่น่าใช่ ตัวแรกคือด่านอะไรวะ ด่านห้องสมุดเนาะ ห้องสมุดเป็นอะไร บรรณารักษ์ปะผีบรรณารักษ์น่าจะ อุ้ยเร็วมาก อุ้ย เกือบไม่ทัน เรียบร้อยฮะ ชวิงน่ารัก น่ารัก เสียงสอง เสียงแปด เสียงสิบ ไปกันต่อ พอจะพูดน่ารำคาญนิดนึงขอโทษ <laughs> ด่านที่สี่ เป็นโรงยิม ที่นี่คือโรงยิม ชอบการวาดรูปของเขามากเลย คือสไตล์การวาดเขาน่ารักสุดๆ คือใครยังไม่เคยลองเล่น ไปเล่น <laughs> ไปเล่น สนุก ผมไม่เคยเห็นเกมมาไหนที่มันเป็นอย่างนี้เลยอะจริงปะแบบว่าเอออะไรเว้ยอยากให้มันเป็นเนื้อเรื่องยาวๆ เป็นเกมเนื้อเรื่องไปเลยก็ดีนะ แต่นี้มันมาแบบ คือมันไม่ใช่มาปีละครั้งนะทุกคน มันแบบว่าก่อนซีรีส์นี้จะมา มันแบบ ฮาโลวีนห่างกันหลายปีอยู่นะ จริงๆ ผมเล่นอันนี้ก็ตั้งแต่ช่วง มอต้นปะเออ คือผม ผมว่าภาคแรกมันมาตอนผมมอต้นอ่ะ มันก็ ไอ้นี่อยู่นะ by the way นะ ผม ผมอายุสิบเจ็ดนะ <laughs> บอกอายุไว้ก่อน โอ้ยมาจังเลยเนี่ย โอ้ยอันนี้มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาช้า รู้สึกเหมือน จอมขมังเวทท่านหนึ่ง สนุกอะรู้สึกแบบเออ gameplay แนวนี้มัน หาเล่นยากนะชอบมากอันนี้เป็นอะไรเนี่ย คือต้องเป็นคุณครูพละอะไรอย่างงี้ป่ะใส่สปอร์ตสปอร์ตหรือเปล่าอันนี้เป็นอ๋อหรือมันเป็นไอ้นี่สอนขับ สอนขับอันนี้ป่ะ เขาเรียกอะไรสอนขับไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยหรอโอ้ยเร็วเร็วเร็วเมื่อกี้ เร็วจังอะเมื่อกี้ ไอ้หนวดหลุดไอ้หนวดโอ้ยน้ำตาไหลเลยหนวดหล่น อ่าเป็นภาพแบบนี้ บอสนะฮะ last boss เกมมันไม่ได้ยาวนะเกมมันสั้นๆนะฮะภาคนี้โอ้ยเพลงอย่างมันอะแล้วคือ cutscene ที่เราเสียงดังตลอดเลย บินไปแล้วนี่เจ้าผีเอาหนังสือคืนมานะ ไอ้โกกีเจ้าชื่อคือทองโอ้ยตัวเบิ้มไม่นะ ภาคแบบ <laughs> วาดเลยมาดูกัน ปึงปึง อ่าแค่นี้แล้วเราก็ต้องรีบวาดนะฮะตรงนี้อืมผ่าหัวมัน ดำมันคืออะไรวะอย่างนี้ ขีดขึ้นหรือขีดลงก็ได้นะเมื่อกี้ผมเดานะครับมันน่าจะเป็นตัวนั้นก็เลยขีดไปก่อน เออเออเออเพลงเล้าจังเลยอืม อ่า โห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 ยามะโอ้ยเจ็บ แล้วตรงนี้วาดเป็นรูปหัวใจนะเมื่อกี้เราสามารถวาดเป็นรูปหัวใจเพื่อได้ฮิวได้นะเมื่อกี้พลาดไปจุดนึงนิดนึงเอง อ่าได้หนังสือกลับคืนมาแล้วเพื่อนๆยังอยู่เย้ดีใจ เอ๊ะนะหนังสือมาคืนห้องสมุดแล้ว แล้วก็มีบรรดาบอสต่างๆร่วงหล่นนะคะแนนผมหนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยสี่สิบนะฮะใครลองไปเล่นดูก็เอามาอวดกันใต้คอมเมนต์ได้นะภาคแรกนะไปดูภาคสองกันต่อดีกว่าฮะผมมาครับผมภาคสองจะเป็นธีมใต้น้ำอันนี้ปีสองพันยี่สิบไป ในเรื่องเป็นไงเอ่ยเปิดเสียง อันนี้ย้อนความเดิมตอนที่แล้วนะฮะนี่เรากำลับเจ้าผีร้ายที่ขโมยหนังสือของเราไป เย้กลับมาเหมือนเดิมเลยโอ้ มีเรือ เฮ้ยน้องแมวสีขาว ล่วงหล่น จมลงไปใต้น้ำเหรออุ้ยจมทั้งเรือเลยเหรออุ้ยตู้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มันเป็นหนึ่งเดียวกับ มหาสมุทรไปแล้ว อ๋อ น้องเป็นแมวเงือกนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเจ้านั่น ตามลงไปเลย อ่าแล้วน้องกบคนนี้นะฮะก็จะมาช่วยมีแบบฟองสบู่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้นั่นเอง ช่วยเสกเวทมนต์นี่เราเป็นธีมใต้ทะเลอย่างนี้เลยน่ารักมาก ผมชอบสีสันอะสีสันคือแบบบ้องแบวสุดๆระดับที่หนึ่งมันมันเปลี่ยนชื่อปะจริงมันเหมือนจะแปลมานะวางนิ้วประจำ <laughs> อันนี้คือสำหรับผู้เล่นมือถือเลยวางนิ้ว แต่เล่นในมือถือก็เล่นได้นะผมเคยลองมาแล้วเล่นเล่นดีเหมือนกันนะฮะ มันวาดง่ายกว่าด้วยไอ้ตัววนๆเนี่ยเล่นยากอ่ะ คือ ปีหลังๆนะฮะมันจะยิ่งแบบว่ามีระบบแปลกๆมานะ ซึ่งถือว่าดีมากเกมตัวเกมมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคือแบบไอเดียเขาไม่สิ้นสุดจริงๆออกไป ไอ้วงกลมนี้ก็จะมาเป็นเหมือนตัวสายฟ้านะอันนี้เป็นบอสเนี่ยเอ้ยโดนผีสิงโอ้ยกลายเป็นแบดเลยแบดแมงกะพรุน น่าชัวร์มากแบบนะ นี่แน่วนเล็กๆก็ได้นะผมไม่ถนัดหมุนควงก้นหอยขนาดนั้น เกือบวงกลมเลย
โอ้ยกลายเป็นน้องตัวจิ๋ว
จะดิ้งมันจะมีสัตว์เลี้ยงมาตามปะแมงกะพรุนอมตะ แล้วก็จะมีบอกนะฮะอุ้ยเป็นแบบความลึก ชั้นความลึกของมหาสมุทรด้วยอะ ได้ความรู้ด้วย แล้วทำไมเราไปอยู่ตรงนั้นล่ะระดับสอง แต่ผมชอบเพลงนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือที่ชอบคือเพลงคือผมชอบอะไรที่มันฮาโลวีนอยู่แล้วแล้วคือเพลงมันแบบถูกจริตมากชอบเพลงมากเพลงประกอบ ไปน้องปลาซิวปลาซอยอุ้ยแล้วพอแบบหายไปแล้วน้องแบบตาแบวอะตากลมอะน่ารักอะ เพลงมันแบบไวโอลินเปียโนคือเลิศมากอ่าตอนนี้มันในโปเกมอนเลย ไปถอยไปถอยทั้งแถวเลย
แตกตัวแตกสลายฝากไว้ก่อนแต่แกน่ะ
น่ารักมากแล้วก็น้องเจลลี่นะฮะอันนี้ก็จะให้โล่เรานะเราก็จะไม่โดนตีไปรอบหนึ่งนะฮะ กันการโจมตีหนึ่งครั้ง แต่นี้จะเป็นธีมแบบมหาสมุทรมันก็เลยเป็นธีมแบบเหมือนเพลงโจรสลัด ก็จะมีความโจรสลัดเข้ามาด้วยก็ก็แปลกดีนะฮะแต่จริงๆแบบเรื่องโจรสลัดของในวันฮาโลวีนมันก็เป็น สิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันเนาะเพราะว่าแบบว่าเออมันผีโจรสลัดมันก็ดังอะไร ฮาโลวีนมันแต่งอะไรก็ได้แหละ <laughs> แต่งซูเปอร์ฮีโร่แต่งอะไรก็ได้ ผมจะพยายามตัดคลิปนี้ให้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะ <laughs> ให้ลงวันที่สามแต่ตัวเดียวแล้วไว้เพื่อนหายนี่แน่โดนเผาเลยย่างเกรียมสด
มันกลับไปแล้วไม่สู้ก็ได้วะ
ๆชนะเลย เร็วมากๆดึบดึบน้องดึบดึบ <laughs> โซนสนธยาโซนแสงอาทิตย์โซนกลางดึกทะเลลึกอ๋ออย่างนี้ น้องดึบดึบ <laughs> ระดับที่สามนะฮะอันนี้คือเอ้ยมันเหมือนแอเรียลเลยอ่ะอันนี้เหมือนฉากในแอเรียล ที่เป็นแบบว่า อะไรนะ Part of your world คือเหมือนว่า แต่ว่ามีแบบของของมนุษย์อะไรเงี้ยแจกกงแจกกัน เออเออเขียนผิด <laughs> วงกลมเอาวงกลมไม่ติดวงกลม อันนี้มาน้อยฮะยังไม่มาถี่รู้สึกว่าภาคนี้มาไม่ค่อยถี่เหมือนภาคแรกคือคิดเอง รู้สึกภาคแรกมันมาแบบว่าหลากหลาย motion มากกว่าอันนี้มันดูแบบว่า pattern เดิมๆเอ้ยอันนี้ปลาหมึกแวมไพร์ปะที่ตัวสีแดงๆนะโอ๊ยอู้อู้มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว jump scare เราเป็นคนความรู้สึกช้า <laughs> คนความรู้สึกช้า เอ้ย อย่ามา กลายร่างเป็นกระบองเพชร โอ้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 ยมันมันมันชอบชอบชอบ <laughs> ชอบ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 เมื่อกี้เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ยแกแกอย่าอย่าอย่า
นี่แน่
เอาอีกเอาอีกอะไรแน่นอนใช่ไหมแน่นอนเออนั่นแหละ สนุกชอบ
ตุยไปแล้ว yeah
โอ้ยน้องน้องน้อง <laughs> คือผมก็ชอบสัตว์น้ำเหมือนกันนะเอียงปลาหมึกแวมไพร์อ่ะชื่อนี้เออมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ในสงการลึกทะเลลึกล่องลึกมหาสมุทรอ๋อด้านล่าง <laughs> อ่านเร็ว มันไปเร็วอ่ะจริงอันนี้อยู่ในท้องเรืออันนี้เหมือนเรื่องนีโม่ ฉากปลาฉลามอ่ะ อุ้ยนั่น โคมไฟนะมันน่าจะเป็นปลานะฮะมันน่าจะไม่ใช่แสงไฟธรรมดา มันน่าจะเป็นปลา anglerfish นะฮะปลาเกียวเบ็ด แล้วสลึมสลัว อันนี้เป็น mechanic ดับไฟอะไรเงี้ย แต่คือหน้าจอผมก็สว่างอยู่ดีอะมันมันมืดไปก็เท่านั้น <laughs> หน้าจอสว่างมาก นี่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  pattern เดิมๆโอ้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  เฮ้ย ไปแล้ว หุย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 พี่บึกพี่บึกยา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 เอ้ย เสียวเสียวต่อไปมันต้องเร็วมากเลยเลยแป๊บนึงนะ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 ไปเตรียมตัวกันไม่น่าทันว่ะเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ยวัดผิดเรียบร้อยโดนกัดหนึ่งทีโอ้ยยังยัง <laughs> ยังไม่ไปกับพี่ ไปเถอะเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ก็เร็วมากแล้วนะ เอ้ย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 อ่าไม่โดนกัดเลยสุดยอด perfect ไอ้น่ารักแล้วน่ารัก น่ารักอ้า ปลาตกเบ็ดน่ารัก กรี๊ดเลย <laughs> ลองลึกกี่เมตรอะเมื่อกี้อ่านไม่ทันอะไอ้น้องน้องแมวเงือก
ทาดา
จะสลัดได้
เดี๋ยวฉันขับเรือให้เอง
แล้วไงต่ออุ้ย เรือเป็นอย่างนี้เหรออ๋อตก แล้วเรือดำลงไปใต้น้ำอะแปลกเวอร์เรือดำน้ำ อันนี้น่าจะบอสนะฮะ ฮ่าอุ้ยมาเป็นหน้าเลยเหมือนปล่องภูเขาไฟปะเราแยกใต้มหาสมุทรนะฮะ แล้วผีออกมาจากแบบออกมาจากตา น่ารัก คือคือมันฉากนี้มันควรน่ากลัวใช่ไหมน่ารักโอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูดวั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 ดอืมฟ้าผ่าลงมาในน้ำด้วยเก่งเกินอะ คาถาน้องกาแก่งสุดๆอนันตปาชเยปฏิเทเทนะ โอ้ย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 อย่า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 ดูดโอ้ยอืมเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลาใจชะลาชะลอชะลาชะลาใจชะลอใจโอ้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  เอารั่วรั่วร่วมเรือร่วมเรือ <laughs> อย่าโอ้ยอย่า โอ้ยไม่โดนด้วยว่ะสุดเจ๋ง นึกว่าโดนแล้วนะ เฟสสองเหรอ เชียเป็นภูเขาไฟมาเลยภูเขาไฟใต้น้ำอุ้ยอย่างเท่อะ ชอบตาในตาเท่มากอะ พอยังยังคอมโบต่อได้อยู่นึกว่ามันจะไปละ โอ้ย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 แอโอ้ย <laughs> โอ้ยมันหลุดเลยอะ combo ไม่น่าเลยผมเมื่อกี้ combo อย่างดีอะ โอ้ยไปเฮ้ย โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันเร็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 วจังละมันเร็วจังละโอ้ยไม่ทันหรอก เอา phase เดียวเหรอจบแล้วเหรอ เอาโมโหโอ้ยกลายเป็นกลายเป็นก้อนเหมือนโมจิเลยน่ารักอะ บุ้ง <laughs> เหมือนปืนใหญ่ว้ายฝากไว้ก่อนเธอล้างไม่ดีอีกแล้ว อ่าน้องมีบาเรียนี่เพื่อนช่วยน้องแมวเงือกเอาขึ้นว่าโอ้ยน่ารักน้องแมวเงือกก็น่ารัก เย็น โอ้ตอนนี้จะกาวหน่อยนะกาวกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้จริงจังกว่า อ่าแล้วเขาจะมีแบบย้อนกลับไปเล่นภาคแรกได้ด้วยทำไมวะทำไมมันเป็นภาคแรกเป็นภาคสองมันไม่มีปุ่มไปภาคต่อไปมันมีแต่ปุ่มย้อนภาคนะฮะเขาใส่มา ทำช่วงสดๆร้อนๆนะภาคสองนะผมได้ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะฮะน่าจะมีคนทำได้เยอะกว่าเมื่อกี้แบบ อ่ะรั่วไปเล่นภาคสามกันต่อเลยนะฮะภาคของปัจจุบันเนาะสี่ปีเลยเหรออุ้ยมันผ่านมาสี่ปีเลยถึงจะมีภาคภาคสามคืออยากให้มีภาคใหม่ต่อเรื่อยๆเหมือนกัน ไปไปฮะภาคสาม let's go ความเดิมตอนที่แล้วนี่ ก็เหมือนเดิมโอ้ยลืมลืมเปิดเพลงโทษโทษ อ่าไปเจอดาวดีดขึ้นไปบนอวกาศเลยไปเจอดาวกินดาวเงาเป็นส่วนเดียวกับอวกาศเฮ้ยนายดูนั่นสิอยู่ๆพวกผีมันก็ขึ้นไปมีค้างคาวด้วยน่ารัก อืมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ช้าก่อน ไอ้น้องตัดไม้อะไรดึงขนกัดแท่นไม้อ๋อทำไม้กวาดร้องเพลง เสกอันนี้ด้วยเป็นธีมอวกาศไปอีกเอ้ยทะยานขึ้นไปสู้กับผีบนอวกาศ โคตรเลิศ มาฮะ หน้าม่วงมาเจอผีรอบนี้ มีน้องค้างคาวอยู่ตรงนู้นนะฮะตัวเล็กๆอันนี้ก็เป็น tutorial เหมือนเดิมนะ เลเวลหนึ่งเอาจะเปลี่ยนชื่อด้วยเข้าที่โอ้แล้วทำไมเนื้อที่อย่างเยอะ <laughs> เออเราหน้าม่วงอ่ะทำไมอยู่เขาหน้าม่วงกันละไปทำอะไรกันมานี่เมาเมาค้าง อ้าวปกตินะฮะด่านแรกชิวๆไม่มีอะไรพูดถึงกันละแต่แบบน่ารัก แบบนี้ก็น่ารัก เออแบบมันชอบความกินอะไรแบบนี้เลยผมชอบ element ความฮาโลวีนเอ้ยน้องค้างคาวที่เป็นผีด้วย ค้างผีผีคาวผัง ผังพาว <laughs> นี่ อาจจะมาจากมุมๆอย่างนั้นอุ้ยแต่ชอบไอตัวปลาหมึกว่ะที่มันแบบแบบอ่ะแวมไพร์ปลาหมึกแวมไพร์ แต่นี้มันตัวแรกก็ชิวๆนี่เป็นน้องค้างคาวน่ารักตาแป๋วมากตาใส ตาดา ค้างคาวสายพันธุ์ใจแอนนะค้างคาวโตค้างคาวยักษ์ค้างคาวสีทอง exosphere มิวอ๋อมันคือชั้นบรรยากาศมี star เอ้ยโท star meter X นะฮะเพิ่งเรียนมา <laughs> เรียนว่าสองโท star meter X นะ troposphere troposphere star อันนี้ stratosphere อ่าอุ้ยแต่สวยมากแบบสวยมากอันนี้มีใยความแบบเมฆใยแมงมุมแล้วก็เป็นแบบดาวๆด้านบน แบบสวยมากอ่ะ รู้สึกตัวเราใหญ่ไปหน่อย <laughs> แต่ก็ ก็ดีละ ปัง เพราะว่าเล่นในมือถือน่าจะขีดตรงไหนของหน้าจอก็ได้แมงมุมมามันเป็นธีมแมงมุม แมงมุมเกลือๆชั้นอ่า stratosphere มีโอโซนนะฮะแล้วก็ชั้น troposphere ที่เราอยู่เมื่อกี้คือชั้นที่มนุษย์อยู่นะอันนี้คือ stratosphere คือเป็นชั้นที่มีโอโซนห้ามสูด กลายเป็นหิมะ
ตาดา น่ารักจัง
เมฆโพลาสตาโตสเฟียร์อ๋อไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะสวยมากสีสวยมากแล้วน้องน่ารักมากน้องแบบเป็นภาพสั่นไหวถ่ายรูป อันนี้เป็นเมฆดำมาเลยอ่ะด่านนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลเวลสาม <laughs> แล้วมันฟอนต์เล็กอ่ะ อัดเลยแต่ฟอนต์เขาเลือกมาน่ารักดีนะอันนี้เริ่ม speed คือชอบนะอะไรแบบเนี้ยแต่ก็แบบตื่นเต้นบางทีมันก็ตื่นเต้นเกินไม่เหมาะกับ คน เอ่อประสาทสัมผัสช้า <laughs> คือ
เฮ้ยเฉยๆอะ ไม่แย่
อ่าสายฟ้าจ้า อุ้ยมาเป็นอะไรกันนะไม่ใช่อะไรโทสตามีมีโทสเฟียมีโทสเฟียมีอะไรวะอันนี้สายไฟ เป็นไฟฟ้าเหรอ เป็นชั้นที่อุกกาบาตเผาไหม้ปะอุ้ยอุ้ยอุ้ย quick time event น่าจะใช่นะชั้นที่อุกกาบาตเผาไหม้บนตรงนั้นแล้ว เอ้ยอย่าไม่ให้ช็อตหรอก ไอตัวนี้คืออะไรอะ สามเหลี่ยมคือคือ คือรู้สึกธีมฮาโลวีนมันหายไปแล้วนะคือมันก็ฮาโลวีนอยู่นะคือแบบมีแค่ผีอะมันรู้สึกอยากเจออะไรที่มันฮาโลวีนกันนี้ แหวบหายไปเลย อ่ะตัวนี้เน้นเท่ไม่ค่อยเน้นน่ารักสไปซ์แดงเฮ้ยไม่รู้จักอะมีโซสเฟียสไปซ์แดงคืออะไรน่าสนใจจัง แมว transition โอ้ยม่วงมาเลยเออรู้สึกการวาด map เขาดูน้อยลงหรือเปล่านะคือคิดเอง แบบสองสวยมากแต่แบบนี้มันดูแบบเป็น plain ขึ้น โอ้ยโอ้ยเป็นหมู่ดาว โอ้ยดาวดาวยิ้มร้ายมากทุกตัวดูยิ้มร้ายนะให้รู้ว่าเป็นตัวร้ายแบบว่าเออ มึง โดนตีแน่อะไร สีม่วง ครับเป็นนก อีกาเหรอเสียงเหมือนอีกา หมู่ดาวชั้นโทสตามีเธอใช่ไหมเทอร์โพสเฟียปะเทอร์โมสเฟียมันมีชื่อหนึ่งนะชื่อไอโอโนสเฟียคือเป็นชั้นนี้นี่แหละแต่ว่าชื่อไอโอโนสเฟียเป็นชั้นที่ มีคลื่นไมโครเวฟแบบว่า สื่อสาร something อะไร <laughs> รูปอะไรมาหมาป่า น่ารักอะตัวมันพองดีจัง มันมีกลุ่มดาวหมาป่าด้วยเหรอวะไม่รู้จัก <laughs> มีด้วยเหรอ หมู่ดาวหมาป่าหมู่ดาวอีกามีด้วยเหรอ ปึ๊บเอ้ยอึ๊บอ่ะเริ่มเริ่มช้าเริ่มช้าเครื่องเริ่มแบบว่าเออเริ่มเหนื่อยจริงๆ <laughs> คือแบบเริ่มมาหลายเกมของอันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้แล้วดาวอย่างเยอะ แมงป่องอ่ะถึงจะดูเป็นหมู่ดาวหน่อยราศีนะฮะ Scorpio ตาดา ชั้นสุดท้ายแล้ว exosphere กลุ่มดาว thermosphere มีกลุ่มดาวแปดสิบถึงเจ็ดร้อยกิโลเมตรเออดูให้ความรู้ขึ้นนะภาคแรกมันดูเป็นแบบในเรื่อง original story นะ หรือทางแบบผู้บริหารอุ้ยตีหน้า ฉากแอคชั่นเมื่อกี้ลืมภาคขอโทษครับ <laughs> ขึ้นไป what เอาดาวนั้นเป็นตัวเออจับมือกันร่วมมือกัน
ไปจัดการมันกันเถอะ
ว้าวอันนั้นคือพระจันทร์ใช่ไหมหรือพระอาทิตย์วะพระอาทิตย์ปะ โอ้ยแล้วเพลงดีมาก มีรูป stop เวลา โอ้สาวารูโด โอ้ยแล้วทำไม lag ทำไม lag เฮ้ยผม lag นะเนี่ย <laughs> ตามตรง lag เลยเนี่ย เฮ้ย lag อะ lag แบบเกม Roblox อะ lag อะ <laughs> เรียบร้อย อืม stop เวลาง่ายขึ้นเยอะเลย คราวหลังเราไม่ stop ไหมเฮ้ย lag อะ แต่มันมีให้ใช้ก็ใช้หน่อย อุ้ยอุ้ยเริ่มเร็วเอ้ยมันเร็วจริงนะเมื่อกี้ถ้าไม่ stop อะ พอมีให้ stop ก็ stop เถอะทุกคน <laughs> เอ้ยขำด้วยมีขนตาด้วยอ่ะเออบอกตาแกแบบฉ่ำเวอร์สีชมพู ด้านหลังเป็นอายแชโดว์ขนาดใหญ่ <laughs> มีโลกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันจะพุ่งชนโลกไม่เราต้องปกป้องโลกเพื่อนๆเราอยู่ตรงนั้น ครอบครัวเพื่อนๆน้องแมวใต้สมุทรแมวเงือก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซาวาลูโด นี่แน่น้องผีช่วยอยู่นะ น้องผีเขาช่วยเสกนะฮะซาวาลูโดให้เราถ้า skill แกจะโกงขนาดนี้ จบแล้วเหรอไม่โดนตีเลยว่ะ เจ๋งแจ๋วเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยน้องผีน่ารักเลยนะ อ๋อไม่นะ แล้วดาวก็ออกไปนะฮะระเบิดเลยอู้กลายเป็น ลูกกวาดมากมาย เย้นายกลับขึ้นโลกนี้ไว้ มีน้องแมวให้ให้ใจอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้แล้วจบ เรียนจบ เรียนจบ จะมีภาคต่อไหมวะ <laughs> น้องเรียนจบแล้วดีใจกับน้องแมวดำด้วยเฮ้ยแต่ผมได้คะแนนน้อยมากเลยว่ะเทียบกับอันแรกอ่ะมันเป็นแสนเลยใช่ไหมอันนี้เป็นหมื่นเดียวหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบนะฮะแล้วก็ชั้น <laughs> อันนี้ผมผมจะเล่าชั้น exosphere นะฮะเป็นชั้นที่ ทะลุออกไปจากชั้นบรรยากาศ ทั้งปวงก็คือมันเป็นอวกาศนั่นเองคือชั้น exosphere ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเป็นอวกาศมีทุกอย่างที่อวกาศมีฮะนั่นคือ exosphere นะอันนี้คือความรู้ที่ผมรู้มาถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะขอโทษครูดาราศาสตร์ <laughs> โทษโทษโทษ <laughs> ก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเกมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเกมน้องแมวร่ายเวทของ Google Doodle นะแนะนำให้ลองไปเล่นกันนะฮะแล้วก็ใครได้ภาคไหนแบบสถิติเท่าไหร่ก็มาอวดกันในคอมเมนต์ได้นะฮะเล่นในมือถือได้เล่นในคอมได้ใช้เมาส์ปากกาได้จริงๆผมมีเมาส์ปากกาอยู่ข้างมือแต่ผมไม่ใช้นะฮะอยากใช้เมาส์หนุนมากกว่าเพื่อความเท่าเทียม <laughs> ใช้คอมนั้นได้ไหมนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย Happy Halloween